ในอดีตกาลมีชายคนหนึ่งชื่อว่าปาปกะ ซึ่งแปลว่าผู้ชั่ว เขาเกิดในตระกูลชาวบ้านธรรมดา แต่มีจิตใจเมตตาและศรัทธาในธรรมะอย่างแรงกล้า แม้ชื่อของเขาจะฟังดูไม่เป็นมงคล แต่เขาไม่เคยโกรธหรืออับอาย เขากลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และตั้งใจทำความดีทุกวัน เช่น ตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยคนแก่หาบน้ำ ปลูกผักไว้แจกจ่ายให้คนยากจน ถวายข้าวต้มร้อนๆให้พระสงฆ์ทุกเช้า แม้ตัวเองจะมีเพียงข้าวเปล่า ชาวบ้านบางคนหัวเราะเยาะ ชื่อเจ้าก็ชั่ว ชีวิตเจ้าก็ไม่มีอะไรดี แต่บางคนเริ่มสังเกตว่า แม้เขาจะไม่มีทรัพย์ ไม่มีชื่อเสียง แต่เขาเป็นคนเดียวที่ไม่เคยพูดร้าย ไม่เคยโกรธ และไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมายังหมู่บ้านนั้น และทรงเห็นชายผู้นี้กำลังช่วยเด็กเล็กที่ล้มอยู่ริมทาง พระองค์จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ชื่อไม่เป็นของสำคัญ การกระทำต่างหากที่เป็นเครื่องวัดคุณค่าของบุคคล พระองค์ทรงยกปาปกะเป็นตัวอย่างของผู้ที่แม้มีชื่อไม่ดี แต่มีจิตใจงดงามและทำความดีอย่างต่อเนื่อง ข้อคิดธรรมะ หนึ่ง ชื่อเสียงไม่ใช่สาระของชีวิต เพราะชื่อเป็นเพียงเสียงที่คนเรียก แต่การกระทำคือสิ่งที่โลกจดจำ สอง ผู้ที่ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ย่อมได้รับผลแห่งบุญในเวลาที่เหมาะสม สาม ความดีไม่ต้องการคำยกยอ เพราะมันงอกงามในใจของผู้กระทำและส่งผลในใจของผู้ได้รับ สี่ ธรรมะข้อนี้สอนให้เราไม่ตัดสินผู้อื่นจากชื่อหรือรูปลักษณ์ และทำดีโดยไม่หวังคำชม ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นปลาตัวใหญ่ อาศัยอยู่ในแม่น้ำสายหนึ่ง ที่มีปลาน้อยใหญ่อยู่อย่างสงบสุข วันหนึ่ง เกิดภัยแล้งอย่างรุนแรง น้ำในแม่น้ำลดลงอย่างรวดเร็ว ปลาหลายตัวเริ่มขาดน้ำและตาย ปลาตัวใหญ่เห็นดังนั้น จึงว่ายไปยังแอ่งน้ำที่ยังพอมีน้ำอยู่ แล้วใช้ลำตัวขุดร่องน้ำเล็กๆ เชื่อมให้ปลาตัวอื่นได้ว่ายตามมา แม้จะเหนื่อยและเจ็บตัวจากการขูดกับหินและทราย แต่ปลาตัวใหญ่ไม่หยุด เพราะรู้ว่า ถ้าข้ายังมีแรง ข้าจะช่วยให้พวกเขารอด ในที่สุด ปลาน้อยใหญ่มากมาย ก็รอดชีวิตจากภัยแล้ง เพราะความเสียสละของปลาตัวใหญ่ เทพเจ้าผู้ดูแลแม่น้ำเห็นความดีนั้น จึงกล่าวว่า ผู้ที่เสียสละเพื่อผู้อื่น แม้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังมีธรรมะเหนือมนุษย์ หนึ่ง ความดีไม่จำกัดที่เผ่าพันธุ์หรือฐานะ สอง ผู้ที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ย่อมได้รับผลแห่งบุญอย่างแท้จริง สาม ธรรมะข้อนี้สอนให้เราทำดีแม้ในยามลำบาก และไม่ละทิ้งผู้อื่นเมื่อมีโอกาสช่วย ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอีกาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใกล้พระราชวังในเมืองใหญ่ แม้จะเป็นเพียงสัตว์ธรรมดา แต่อีกาตัวนี้มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น เช่น คอยส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัย หรือแบ่งอาหารที่หาได้ให้กับสัตว์อื่นๆ วันหนึ่ง เกิดไฟไหม้ในพระราชวังอย่างรุนแรง ผู้คนต่างวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก อีกาตัวนั้นบินวนเหนือพระราชวัง แล้วส่งเสียงร้องเตือนชาวเมืองให้ช่วยกันดับไฟ ชาวเมืองบางคนหัวเราะเยาะ อีกาจะช่วยอะไรได้ แต่บางคนได้ยินเสียงร้องนั้น แล้วรีบไปแจ้งทหาร ทำให้สามารถควบคุมไฟได้ทันเวลา พระราชาทรงทราบเรื่อง จึงตรัสว่า แม้เสียงของอีกาจะดูไร้ค่า แต่เมื่อมาจากใจที่หวังดี ย่อมมีคุณยิ่งใหญ่ พระราชาจึงสั่งให้สร้างรังไม้เล็กๆไว้บนต้นไม้ในสวนหลวง เพื่อให้อีกาได้อยู่อย่างปลอดภัย ข้อคิดธรรมะ ความดีไม่ขึ้นอยู่กับฐานะหรือรูปลักษณ์ ผู้ที่ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมได้รับผลแห่งความดี แม้จะดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่น ธรรมะข้อนี้สอนให้เราไม่ดูถูกความดีของผู้อื่น และทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ผู้มีเมตตาและปัญญาอันลึกซึ้ง อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ร่วมกับสัตว์อีกหกตัว ได้แก่ ช้าง ม้า วัว ลิง นกยูง และนกกระเรียน สัตว์ทั้งเจ็ดมีความรักใคร่กันดุจพี่น้อง และตั้งปณิธานร่วมกันว่า เราจะไม่โกรธกัน ไม่ตอบโต้กันด้วยโทษ แม้จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข ฝึกฝนใจให้มั่นคงในธรรมะ เช่น ช้างอดทน แม้ถูกลิงแกล้ง วัวให้อภัย แม้ถูกม้าขวิดโดยไม่ตั้งใจ นกยูงไม่โต้กลับ แม้ถูกนกกระเรียนพูดประชด วันหนึ่ง นกยูงเผลอพูดจาไม่ดีใส่ราชสีห์ด้วยอารมณ์หงุดหงิดจากความเหนื่อยล้า สัตว์ทั้งหกเงียบไปด้วยความตกใจ เพราะราชสีห์เป็นผู้นำและมีอำนาจมากที่สุด แต่ราชสีห์กลับกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบว่า ข้ารู้ว่าเจ้าพูดเพราะอารมณ์มิใช่เพราะใจเจ้าชั่ว ข้าจึงไม่โกรธ เพราะข้าเห็นเจ้าเป็นเพื่อนมิใช่ศัตรู คำพูดนั้นทำให้สัตว์ทั้งหกซาบซึ้ง และเริ่มฝึกตนให้มีเมตตาและอดทนต่อกันมากขึ้น พระอินทร์เห็นความสามัคคีและความอดทนของสัตว์ทั้งเจ็ด จึงกล่าวว่า ผู้ที่ไม่ตอบโต้ด้วยโทษ คือผู้มีธรรมะเหนือสัตว์ทั้งหลาย ความดีที่มั่นคงในใจย่อมเป็นแสงนำทางแม้ในป่าอันมืดมน ข้อคิดธรรมะ การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการฝึกใจให้สูงขึ้น ความดีที่แท้จริงไม่ใช่การทำดีเพียงครั้งเดียว แต่คือการรักษาความดีแม้ในยามถูกทดสอบ การอยู่ร่วมกันอย่างมีธรรมะ คือไม่เอาอารมณ์นำหน้าเหตุผล ธรรมะข้อนี้สอนให้เราอดทนต่อคำพูดที่ไม่ดี และตอบกลับด้วยเมตตามิใช่โทษ
สุทนกุมารเป็นโอรสของพระราชาแห่งเมืองพาราณสี เติบโตมาในวังที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่เขาไม่หลงในอำนาจหรือความสุขทางโลก กลับมีจิตใจอ่อนโยนและศรัทธาในธรรมะอย่างลึกซึ้ง เขาได้พบรักกับนางมโนรา ซึ่งเป็นนางกินนรีจากป่าหิมพานต์ ความรักของทั้งสองไม่ใช่เพียงความหลงไหล แต่เป็นความผูกพันที่เกิดจากความเข้าใจและความดีที่มีต่อกัน วันหนึ่ง เกิดเหตุเข้าใจผิดว่านางมโนราทำผิดกฎเมือง พระราชาจึงสั่งให้ประหารเธอโดยไม่ไต่สวน นางมโนราหนีรอดกลับไปยังป่าหิมพานต์ แต่สุทนกุมารไม่ยอมละทิ้งความรักและความดีที่มีต่อเธอ เขาไม่โกรธพระราชา ไม่โทษโชคชะตา แต่กลับตั้งใจเดินทางตามหาเธอด้วยใจมั่นคง ระหว่างทางเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เดินฝ่าป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ข้ามแม่น้ำเชี่ยวกรากด้วยเพียงไม้ไผ่ อดอาหารหลายวันแต่ยังสวดมนต์และรักษาศีล ถูกชาวบ้านบางแห่งเยาะเย้ยว่า ตามหานางกินรีจะได้อะไร แต่เขาไม่ย่อท้อ เพราะเขาเชื่อว่า ความดีที่มั่นคงย่อมนำพาให้พบผลแห่งบุญ แม้จะต้องผ่านอุปสรรค ในที่สุดเขาก็พบเธอ และทั้งสองได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ด้วยความเข้าใจและความเมตตา ข้อคิดธรรมะ ความรักที่แท้จริงต้องมีธรรมะเป็นรากฐาน มิใช่เพียงอารมณ์หรือความหลงไหล การไม่ละทิ้งคุณธรรม แม้ในยามทุกข์ คือการบำเพ็ญบารมีอย่างแท้จริง ผลแห่งความดีไม่ใช่สิ่งที่มาทันที แต่จะปรากฏเมื่อใจมั่นคงและไม่ย่อท้อ ธรรมะข้อนี้สอนให้เรารักษาความดีแม้ในยามถูกทดสอบ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางทางธรรม
ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นมหาชนก กษัตริย์แห่งเมืองมิถิลา ผู้มีปัญญาและความเพียรอันแรงกล้า วันหนึ่ง พระองค์ต้องเดินทางทางเรือข้ามมหาสมุทรเพื่อไปทวงสิทธิ์ในราชสมบัติที่ถูกยึดไปโดยไม่เป็นธรรม ระหว่างทาง เรือแตกกลางทะเลหลวง คลื่นลมแรงพัดพาเรือและผู้โดยสารจมหายไปหมด พระมหาชนกไม่ยอมแพ้ ทรงว่ายน้ำต่อเนื่องถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยไม่หยุดพัก แม้จะเหนื่อยล้าและไม่มีอาหาร พระองค์ยังทรงตั้งจิตว่า ตราบใดที่ยังมีแรงขยับมือ เราจะไม่ยอมตายกลางทะเล ในที่สุด พระอินทร์เห็นความเพียรอันมั่นคง จึงส่งนางมณีเมขลาเทพธิดามาช่วยพระองค์ขึ้นฝั่ง พระมหาชนกจึงได้กลับไปยังเมืองมิถิลา และใช้ธรรมะปกครองบ้านเมืองอย่างยุติธรรม ข้อคิดธรรมะ ความเพียรที่มั่นคงแม้ในยามสิ้นหวัง คือบารมีที่นำพาชีวิตให้พ้นภัย การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คือการฝึกใจให้สูงขึ้น และเป็นรากฐานของปัญญา ธรรมะข้อนี้สอนให้เราทำดีแม้ไม่มีใครเห็น และไม่ละทิ้งเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยใจบริสุทธิ์